ท่านอนหงายแล้วนะไว อาตมาชอบไลฟ์นะแต่ว่ามีเบื้องบนโทรมาบอกว่าห้ามไลฟ์ ก็อดไลฟ์เลย
ยาว
ลูกศิษย์ในกองบอกว่าอาจารย์สอนไปนะสอนเถอะเดี๋ยวไปไลฟ์สด โอเค จะโดนบล็อกใช่ไหม กดไปเนี่ย
จะ มันจะปิด
อ่ะไวๆเลยเด้อ
มองเห็น
อันนี้มีผ่าตัดมีอะไรไหมเนี่ย
เท้าผ่าไส้ติ่งครับ
ผ่าไส้ติ่งผ่าไส้ติ่ง
นานแล้วครับ
นานเลยใช่ไหมผ่าตัดในบางทีทำคนไข้เนี่ยถ้าคนมาครั้งแรกเนี่ยเราต้องสอบถามก่อนถ้าไม่งั้นนะเราไปบีบไปนวดไปเหยียบเขาเกิดเขาแบบล้มมาอะไรมากระดูกหักกระดูกอะไรเราไม่รู้ว่าตัวดีไม่ดีเราอยากจะช่วยรักษาเขาแต่เขาไม่บอกอะไรนะ เขาไม่บอกอันนี้เราปุ๊บเนี่ยเราก็ทำไปโอ้ผิดพลาดไปปุ๊บเนี่ยเราจะภาษาจีนว่า อะไรนะภาษาจีนว่าอะไรอะไรเราจะโอ้มันทำให้เขาบาดเจ็บอะไรเนี่ยที่ไหนได้เขาบาดเจ็บมาก่อนแล้วอ่ะอย่างยกตัวอย่างที่ล่าสุดเนี่ยที่ลูกศิษย์บอกว่าโดนขึ้นเป็นดุยไปนวดไปจนกระดูกหักอะไรเนี่ยขยับไม่ได้เลยเนี่ยที่จริงเขาไม่ได้ไปนวดมานะอะไรมานะก็มันล้มเนี่ยมันหักมันร้าวมาแล้วไงแล้วเขาก็ไม่บอกให้หรือว่าบอกอยู่แต่เพื่อนเขาก็อยากรักษาแต่เขาไม่ได้โทษหมอโทษเพื่อนหรือว่าทำกระดูกเขาหักนะแต่ที่จริงเขาล้มเนี่ยมันอาจจะร้าวแล้วแต่พอโดนไปนวดไปบีบไปเหยียบอ้าวมันไปหนักกว่าเดิมเนี่ยต้องถามก่อนนะถ้าคนแรก โอเคต่อไป เช็คส้นเท้าเหมือนเดิมนะ อย่าเก่ง โอ้มีไม่เท่ากันไหมเนี่ย ถ้าไม่เท่า ไม่เท่าเลยดู
ไม่เท่า
ข้างไหนยาว
สันหลังเลยจ้ะ
นะข้างไหนยาว
ซ้ายยาว
ก็ดูจากสีนี่ก็พอแล้วไหมข้างขวายาวไหมยาวข้างซ้ายข้างซ้ายใช่
ซ้าย
ข้างซ้ายจะมาเนี่ย ซ้ายเขาด้วยเห็นไหมยาวไปกี่ซี่ เส้นเนี่ยนะประมาณเนี่ยดูถุงเท้าก็รู้แล้วเดี๋ยวจะมาทำให้ถุงเท้าเท่ากันนะเดี๋ยวเราดู สีมันอันนี้ชัดเลยนะเราจ้างจะไปซื้อถุงเท้าแบบนี้มาสักอันให้เขาใส่ดูกันเฮ้ยมันสั้นยาวอย่างนี้เลยถ้าจัดเท้าปุ๊บเฮ้ยทำไมมันกำลังเล่นอะไรนะเฮ้ยเฮ้ยมันมาอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยเฮ้ยมันหายไปไหนอะไร เล่นมายากลเลย โอ้อันนี้เล่นยีมด้วยนะไม่ใช่เล่นมายากล อันนี้คนนี้รับรองดีโอ้นี่กระดูกดีมากสวยมากนะกับใครนะกับคนตอนเช้านี่คุณพบนี่คนละอันเลย นี่ โอ้แต่เนื้อเนี่ย เนื้อนี่แน่นมากเลยนะแน่นมากอันนี้ไปเล่นยิมได้ไหมเนี่ย
เล่น
เวท นะ
เวทครับ
เวทใช่ไหม
cardio ครับ
อ๋อ
กำลัง
กำลังเนี่ยโอ้นี่กำลังเล่นอยู่พอดี กล้ามเนื้อแบบแน่นปิ๊กนะ
กำลัง กำลังปั้นกล้ามเนื้อเปล่า
ใช่กำลังปั้นกล้ามเนื้อ
ใช่ไหมหมอ
ถ้าเป็นหมอพวกต่างประเทศหมอไคโรแพรคติกหมอจัดกระดูกเนี่ยเขาจะต้องหาเลือกหุ่นแบบนี้ดีถ้าหุ่นแบบนี้ไม่ค่อยไหวหุ่นแบบหมอนัทเนี่ยอะไรนะแห้งไปหน่อยเนื้อไม่มี
อืม
ต้องแบบว่าทำไมเมื่อก่อนอาตมาหุ่นหมอนัท50 กว่าโล55 56ไม่ถึง60ผอมไปเจอคนใหญ่ๆปุ๊บไม่ไหว
อืม
สุดท้ายเลยอาตมาอาจารย์อาตมาเลยเฮ้ยมึงต้องกินไข่ต้องกินนมต้องกินตอนเย็นต้องกินให้อ้วนๆอาตมาเลยเริ่มกินไข่กินนมกินอะไรปุ๊บพอกินกินไปมาเบรกไม่อยู่แล้วนะตอนนี้ขึ้นมา80แล้ว
ยานต้องเอาให้ถึง100
นะเอาถึง 100โอ้โหไม่ไหวแค่80นี่อาตมาทรมานแล้วอาตมาจะลดเดี๋ยว
กล้อง เนี่ยข้างหลังพี่อ่ะพี่ชนกล้องแล้ว
พรรษานี่เดี๋ยวอาตมาตั้งใจแล้วว่าจะเอาหุ่นแบบหมอนัทเลย
สาธุ
แต่ถ้าหุ่นแบบหมอนัทเนี่ยอาตมาก็กลัวนะกลัวอะไรนะกลัวเสือจะมากิน
เดี๋ยวไม่มีแรงครับอาจารย์
ใช่ บางทีทำไมพระสังฆจายถึงอ้วนอะไรนะ
แต่ผมแรงไม่
พระสังฆจายเมื่อก่อนหุ่นหล่อๆนะ
โอ้ยสบายจังพี่แอน
แต่เพราะว่า คนอะไรนะ
แต่ผม
คนอันนี้มาปุ๊บแล้วก็ทำลายหุ่นดีกว่าไม่ให้คนติด
ครับผม
โอเคอ่ะ
ด่วน
ต่อไปแล้วต่อ
เดิน
ยกหัวไปทางนู้นไปทางนู้น พยายามยกให้แบบให้มันอึ๊บไปให้มันสุดๆนะไปให้มันสุดๆนะ หนึ่งสองสามอึ๊บ ครั้งนี้ จะได้สัมผัสนะ
ถ้าคนมันไม่ดังก็ปล่อยมันอะ
อ๋อไม่ดังไม่เป็นไรนะไม่ดังเนี่ยบางแน่องศาก็มันแข็งไปมันตึงไปนะ
อืม
1 2 3อึ๊บ โอ้ ไหลแต่มาดังเลยไม่รู้ใครจับใครไม่รู้
เหนียว
โอเคไหม อ่ะต่อไป
เป็น
อ้าปาก
เบียร์ เบียร์
โอ้โห เนื้อมันแน่นดี ชอบมากเลย โอเคยกขาขึ้น เอวก็ตึงมากเลย ยกขาขึ้น เลือกหุ่นผิดไปหน่อยไกลไป หอบเลย
หอบเลย
อะไรนะยาวสันท่องไปจงฉิว เหยียบเลย นะทำแค่ไม่ถึง10 นาทีนะเมื่อเช้าเราจะพูดยาวไปหน่อย ต้มยำกุ้ง
ร้องเลย
เอาพนันกันหรือยังเนี่ยตอนนี้ถุงเท้าจะให้เท่ากันเท่าไม่เท่า
เข้าแล้วอาจารย์
เดี๋ยวดูนะเขย่ากันเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวนะผ้าคลุมมัน เห็นไหม
เข้า
เท่าไหม
เข้า
เท่าเลยเห็นไหม เห็นไหมอาจจะเก่งอย่างเก่ง
อาจารย์เล่นมายากล
เห็นไหม เท่าเลยไหมถ้าไม่เท่าเราก็ยกขึ้นหน่อยเลย โอ้โหดูสิเป๊ะเลยไหมเมื่อกี้ลืมดึง เวลาถ่ายรูปแล้วโอ้เนี่ยเท่าแล้วก็ดึงขึ้นไป เบาไหมเบาไหมตอนนี้เบาไหมโอเค
อาจารย์ชอบใจ
ชอบแต่ถุงเท้าต้องไปหาซื้อที่ไหนเวลาถ่ายรูปจะได้นี่นะก่อนทำถ่ายรูปไปดึงให้มันไม่เท่ากันก่อนพอเลยนะทำเสร็จ ดึงโอ้ยเป๊ะเลยเนี่ยคนไข้ไม่รู้เรื่องอีกหน่อยเนี่ยละ โอเคลุกได้ละ ที่จริงมันได้นะสังเกตถ้าคนมีเท้ามีลายมีเส้นเนี่ยมากบางทีถุงเท้าเป็นหลักก็ได้หรือว่าขากางเกงก็ได้นะ อ่ะไอ้คนหนึ่ง หมอนัดนอนหงายนี่ท่าใหม่ละ ขอหมอนไปไหนอยู่ข้างล่าง
ผมปวดฉี่นะ
นะปวดฉี่อ่ะโอเค
ไม่เป็นไร
ถ้าปวดฉี่ไปฉี่กันก็ได้
ไปฉี่
ปวดฉี่มาปุ๊บเปลี่ยน
ขอไปเข้าห้องน้ำด้วยนะคะ
ได้ไปเข้าได้
1 2 3